ช่วงอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะไอศครีมก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้สดชื่นคลายความร้อนได้ค่ะแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบทั้งความหวานหรือว่าไขมันไอศครีมก็ไม่ต้องทนไม่อร่อยแล้วนะคะเพราะว่าคุณนฤมลอมรปานวันนี้จะพาไปพบกับนวัตกรรมใหม่ของไอศครีมดอกไม้ค่ะที่นอกจากจะอร่อยไขมันน้อยแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ
ดาหลา กุหลาบ เข็ม บัว และอัญชัน คือ 5 ชนิดดอกไม้ที่ถูกแปลงโฉมมาเป็นไอศครีมสีสวย รสชาติอร่อย ที่สำคัญยังมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ตอบรับแนวคิดอาหารเพื่อสุขภาพอีกด้วย
ช่วยชะลอความแก่ แล้วจากดอกอัญชันก็คือยังจะช่วยเรื่องโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันด้วย
ไอศครีมดอกไม้เป็นการต่อยอดผลงานวิจัยและพัฒนาเครื่องดื่มสมุนไพรจากดอกไม้ท้องถิ่นของอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสาคร โดยคณะนิสิตและอาจารย์ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จ ที่ประชาชนทั่วไปร่วมลงคะแนนโหวตให้เป็นผลงานที่ได้รับความนิยมสูงสุดของเมื่อปีที่แล้ว จากนั้นดอกไม้ทั้ง 15 ชนิดได้ถูกนำมาพัฒนาหาสูตรไอศครีม และสำรวจความพึงพอใจของผู้บริโภค 300 รายจนได้เป็น 5 สูตรไอศครีมจากดอกไม้ไทยที่ได้รับความนิยมมากสุด คือดาหลาวาย เข็มสตรอเบอรี่เชอร์เบต กุหลาบนม บัวนม และอัญชันมะพร้าวอ่อน ผลการทดสอบทางห้องปฏิบัติการของไอศครีมทั้ง 5 รส มีค่าการต้านอนุมูลอิสระ หรือ DPPH ตั้งแต่ 27 ถึง 84 ถือว่าอยู่ในระดับสูง โดยมีผู้ประกอบการร่วมจัดจำหน่าย และจะเปิดตัวในเดือนเมษายน เพื่อเป็นไอศครีมนวัตกรรมใหม่ นอกจากนี้ยังถือเป็นการพัฒนาชุมชนแบบยั่งยืน เพราะเป็นดอกไม้ที่ชาวบ้านปลูกได้ทั่วไป
เนื่องจากที่เราเลือกดอกไม้ท้องถิ่นอัมพวาเนื่องจากว่าเราควบคุม จะไม่ฉีดยาฆ่าแมลงได้นะเนื่องจากท่านนายกเทศมนตรีท่านก็เข้ามามีส่วนร่วมมีบทบาทในการที่จะช่วยเหลือเราบอกกับเกษตรกรแล้วก็บอกกับชาวบ้านที่เขาปลูกดอกไม้อยู่ข้างรั้วอยู่แล้วนะคะว่าอย่าฉีดยาฆ่าแมลง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งเมื่อเสด็จงานอุทยานประวัติศาสตร์ร.2 ได้พระราชทานแนวทางอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยนี้ไว้ให้คงอยู่ตลอดไป
ทรงมีพระดำรัสว่า เป็นผลงานวิจัยที่ จะช่วยเหลือประชาชนได้นะครับ ให้ เรากับท้องถิ่นนะฮะคือกับ องค์การบริหาร ส่วนท้องถิ่นนะครับเทศบาลอัมพวานะฮะแล้วก็ประชาชนนั้นรักษาภูมิปัญญาอันนี้ไว้ แล้วก็อย่าให้ฝรั่งเนี่ย เอาภูมิปัญญาของอันเนี้ยไป
ไอศครีมดอกไม้ถือเป็นอีกผลงานทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่ถูกจำกัดไว้แค่บนหิ้ง หากนำไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างแท้จริง ทั้งในเชิงพาณิชย์และการพัฒนาชุมชน นฤมล อมรปาน สำนักข่าวไทย รายงาน